สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาดูกันครับ พ่อบ้านใจกล้าครับ ใส่เมียมาเกือไก่ ดากออกไว้แล้วเมียก็ได้
โอ้ย ไม่
ทั้งเฮ็ดทั้งจ่มครับเมีย ยากหลาย หาคนมาเฮ็ดซอยอยู่นี่
เออ เพื่อสิเฮ็ดเป็นอันนี้เด้
เอ้ย ทั้งเฮ็ดทั้งจ่ม ของแท้ครับพ่อบ้านใจกล้า <laughs> สุดยอดครับ ทั้งเฮ็ดทั้งจ่ม
ว้าย
<laughs> ครับ เบิ่งครับ เบิ่งเพิ่นสิพาไปเฮ็ดหยัง
ปิดนะ
เฮ็ดดีๆ เด้อ เฮ็ดบ่ดีหาใหม่เด้อ รับสมัครคนมาเลี้ยงไก่ซอยนะครับ เมียเพิ่นเมื่อย
เออ
โอ้ มันปานนี้พอแต่งอยู่ เห็นว่าก็ได้ โอ้ มัดให้ไก่หรือมัดให้ห่านเนาะ กินคือสูงแท้เนาะ
ว้าย ก็มัดเป็น
คือว่าเลี้ยงห่านไว้สูงกว่าดอก เอาสายมันขึ้นเนี่ย ดึงสายมันขึ้นเนี่ย เออ มัดไปม้วนไว้เทิง นะ
โอ้ย เหยียบกัน
เอา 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 ไก่ข่อยตายซะเลย
หยุด หยุด หยุด
โอ้ย
ไอ้เหยียบตีนมากเลย โอ้ย มาเรา
ออกไว้ไว้
โอ้โหน่ะ ปิด
ใช้ไข่นะ เดี๋ยวจังหน่อย เออ เออ
เมื่อยนะ
เดี๋ยวจังหน่อยมื้อนี้นะ แปดหน่วย มื้อเช้านี่ 10 11
เอ้ พอแล้ว
ไป บ๊ายบายก่อน จุ๊บจุ๊บ ขี้
โอ๊ย
ตีนนี่
ไป